สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ นั่นก็คือเหรียญ 72 ปีการสหกรณ์แห่งชาติ ปีพ.ศ. 2531 นะครับ เป็นเหรียญวาระที่ 9 นะครับ เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตนั้น 3 ล้านเหรียญนะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 7.3 กรัมนะครับ น้ำหนักนะครับ ขอบเฟืองนะครับ เป็นชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาของเหรียญนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ข้อมูลข่าวสารเวลาที่ช่องของเรานั้นอัปโหลดคลิปลงนะครับ แล้วก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้ไม่งงและก็ไม่สับสนเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ เหรียญนี้นะครับณ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาจะเป็นอย่างไรนั้นก็คอยฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับขอฝากหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ1 บาทรุ่นนี้แต่ว่าเป็นปีพ.ศ. 2529 นะครับ ผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ แต่ต้องเป็นปีพ.ศ. 2529 นะครับ หากใครมีก็ ให้แอดไลน์มาตามนี้นะครับ YYEEBB นะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ แอดมาตามนี้นะครับ ก็มาฟังเรื่องราวของเหรียญนี้ต่อนะครับ ราคาณปัจจุบันนี้นะครับ ยังราคาถูกนะครับ และก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ และก็ยังไม่สามารถขายให้ได้กับทุกคนนะครับ จะสามารถขายให้ได้กับคนที่ยังไม่มีแล้วอยากจะได้พอดีอะไรประมาณนี้นะครับ และผมเองนั้นก็ยังไม่รับซื้อด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ผมเองก็ยังไม่รับซื้อนะครับ ย้ำนะครับ ไม่รับซื้อนะครับเหรียญนี้นะครับ แต่มาแนะนำข้อมูลให้รู้นะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะมีอยู่ และอยากจะรู้ข้อมูลนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ยังไม่สามารถขายให้ได้กับทุกคนนะครับ จะสามารถขายให้ได้กับคนที่ยังไม่มีแล้วอยากจะได้พอดีณเวลานั้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับ สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ราคาก็ยังไม่ถึง10 บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้นะครับ ราคายังไม่ถึง10 บาทเลยนะครับ ตามที่ผมได้พบเจอ ตามที่มีพ่อค้าแม่ค้ากับลูกค้านั้นมีการซื้อขายกันนะครับ เช่นว่าตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ที่มีพ่อค้าแม่ค้านั้นได้มาเปิดแผงขายเหรียญนะครับ ซึ่งผมก็เคยสอบถามราคาอยู่นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน10 บาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้นะครับ